รุ่งอรุณของวันใหม่ดู ไก่กำลังลงจากคอนไม้ ตอนหัวค่ำ เราก็ไม่ได้ถ่ายทำให้ดู ก็ดูตอนเช้าที่ไก่กำลังลงนี่แหละ ว่ามันขึ้นสูงขนาดไหน แล้วเวลาลง ลงยังไง มันก็ บินก็ ปลิวลงก็ไม่ได้ใช้กำลังมากก็เหมือนตอนขึ้น นี่ก็คือตอนภาคเช้าเช้า คนก็เหมือนกัน ตอน จะค่ำคนก็ชำระสสางร่างกาย แล้วก็เข้าที่พัก ส่วนไก่ ก็ขึ้น ที่พักก็ตอนเช้าๆ ก็จะลงอย่างนี้เป็นประจำทุกวัน แต่เราก็ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูทั้งหมด เพราะว่า เราถ่ายทำไม่ทัน